เลี้ยงควายยามข้าวแลงจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเลี้ยงควายยามมื้อแลงคือเก่าจ้า สาวหญ้าหวานกำลังยืนเทอเลออยู่ เอามาปล่อยพักหนึ่งและจ้า กำลังเล็มแต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศครึ้ม บรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้เป็นครึ้มๆจ้า หลังจากฝนตกใหม่ ฝนตกเมื่อคืนนี่จ้า พอมีน้ำแห้งหง เอาเจาะเอะแจะ เก้าล้านอยู่กลางงานนาเลย ไปเล็มหญ้าหน่อย <laughs> ตามภาษาความดื้อความซนจ้า แม่ใบไผ่ก็กำลังเล็มหญ้าอยู่ หญ้าก็เริ่มน้อยแล้วจ้า บ่มีหม่องผูกแล้ว เล็มดูต่อดู อาศัยหญ้าหวานอยู่แปลงพุ่นละจ้า พอได้ตัดเสิร์ฟยามมื้อแลง ส่งเสียงเลยพี่น้อง <laughs> ส่งเสียง <laughs> เป็นหยังลูก ฮะ เป็นหยังเนี่ย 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 บ่เอา เป็นหยังลูก ฮะ เป็นหยังเนี่ย เป็นหยังเนี่ย เบิ่งดูเนี่ย เนี่ย เบิ่งกล้องดูเนี่ย เบิ่งกล้องดูเนี่ย จับหูอ่ะ เบิ่งกล้องดูเนี่ย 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 เก้าล้าน <laughs> มีแต่สีแอะแอะใส่เฮานี่พี่น้อง เก้าล้านน้อยเนี่ยแสบอีหลีดิ เก้าล้านน้อยเนี่ย เก้าล้านน้อย เล็มหญ้ายามข้าวแลง เล็มหญ้าจ้า เก้าล้านเล็มหญ้ายามข้าวแลง
ขึ้นตาม
อากาศมันร้อน
ภารกิจยามแลงจ้า อาบน้ำให้ควายหลังจากขึ้นจากสระ
ว่ามาบ่ผู้ใด
หญ้าหวานท้องได้จักเดือนแล้ว 7 เดือนกว่าหรือ 8 หึ 8 เดือนกว่า
ใส่หน้าตื่นเลยว่า นอน
สาวหญ้าหวานอาบน้ำสายยางจ้ะ หันมาทางนี้แม่นสาวใบไผ่กับเก้าล้าน เก้าล้านครับ เก้าล้านครับ
ต้องเขียวมึงหนาหรือเปล่า
เพิ่นอาบน้ำแล้วจ้า แม่กับลูกคู่นี้อาบน้ำแล้ว
เสียบาดไป พวกคือไงแต่
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องดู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  <laughs> เอาอีกแล้วเห็นกล้องมาได้เห็นโทรศัพท์มาได้ ยางหาดิ่งดิ่งเลย แล้วเก้าล้าน เก้าล้านครับ
ติดไปนมเนี่ย เป็นซ่องมันห้วยนี่นะ
กำลังสิมืดพี่น้อง ควายขึ้นจากหนองสาแล้วก็เอามาล้าง น้ำออก เก้าล้าน สาวหญ้าหวานยางมาทั้งหลังจ้ะ สาวหญ้าหวานยางมาทั้งหลัง ยางลูก สาวหญ้าหวานยางมาทั้งหลัง
อันนี้ก็เบิ่งนี่เบิ่งอันนี้มันไข่กว่านี้เบิ่งไอ้ไผ่ แม่นี่ยางหัวตัวเนี้ย
สาวหญ้าหวาน
ไอ้ตื้อ
สาวหญ้าหวานอาบน้ำแล้ว
นี่แหละมันนี่แหละอุ่นมันคือเก่าอยู่
นี่ก็สาวใบไผ่กำลังอาบ เก้าล้านหลบมุมเลย
ที่ได้ด่ามันด้วยมันเพิ่งห่างอีก